หนูสอบ7วิชาทุกคนเยอะมากแบบเยอะมากจริงๆ ช่วงสอบนี่คือไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะทุกคนเพราะว่ามันแบบเหนื่อยมากจริงๆหนูว่าสอบมหาลัยมันเหนื่อยกว่าสอบแบบ มัธยมเยอะเลยอะขนาดสอบมัธยมวันหนึ่งสอบตั้ง 4-5 วิชายังสอบได้เลยอะแต่มหาลัยสอบแค่วันละ2วิชาแต่แบบ เหนื่อยมากจริงทุกคนมหาลัยถ้าไม่อ่านอะคือตายขนาดอ่านยังตายเลยอะ ไปทุกคนไปทำข้าวเช้ากินดีกว่าคือเดี๋ยวนี้หนูซื้อไอ้นี่มาเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนเป็น โปรตีนแบบว่า isolate บอกไม่ถูกอ่ะมันคือ soy pro โอ้ยเวียนหัวมาก โอ้ยเวียนหัวมันคือ soy protein ค่ะทุกคนคือมันเป็นโปรตีนที่แบบว่าสกัดมาจากถั่วเหลืองอะคือปกติอะมันก็จะมีคนที่กินเวย์กับคนที่เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองใช่ไหมแต่หนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนย่อยผลิตภัณฑ์จากนมอะค่อนข้างยากนะคะก็เลยทานเป็นเวย์แบบว่าเวย์แบบที่เป็นแบบ ถั่วเหลืองแทนแล้วก็จะทานกับนมไม่ใช่นมทานกับกล้วยนะคะแล้วก็วันนี้จะลองใส่เป็น คาเคาดูนะ คือหนูรู้สึกว่าพอกินตอนเช้าแบบนี้มันย่อยง่ายดีอะทุกคนแล้วมันก็อิ่มเร็วดีในวันที่ขี้เกียจคิดขี้เกียจเตรียมข้าวเช้านะคะซึ่งวันนี้หนูขี้เกียจมากจริงๆ ก็เลยเดี๋ยวทานเป็นอันนี้แทนนะเดี๋ยวก่อนนะต้องทำอะไรก่อนว่าต้องใช้เครื่องปั่นด้วย ชงโปรตีนก่อนละกันเดี๋ยวนะ แบบเป็นโจ๊กเลยข้นมากกินแบบทรมานมาก รสชาติอร่อยไหมถ้าบอกตามตรงมันก็ไม่ค่อยอร่อยหรอกทุกคนเพราะว่าซื้อสูตรแบบไม่ใส่น้ำตาลมา วันนี้ก็เลยจะเอามาปั่นกับกล้วยนะคะแล้วก็ใส่ ผงโกโก้นิดนึง เอ๊ะ น้อง บานาน่า ไปค่ะไป เราต้องไปปั่นนะคะ เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ซื้อผงโกโก้มาหนูใส่เป็นแบบว่ากับ cinnamon แทนก็อร่อยดีนะ ใส่อันนี้ละกัน มันก็จะเสียงดังหน่อยนะทุกคน <laughs> อุ้ย เดี๋ยวล้นอีก ที่เหลือนิดนึงกินแล้วกัน ใส่ผง cacao โอ้นี่ลองสูตรนี้ครั้งแรกเลยนะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า โอ้โห cacao มันอัดแน่นมาก โอ้ my god โอ้ my god โอ้เอ๊ยอย่าหกนะแดง โอเค ใส่เท่าไหร่ดีอะ ช้อนนี้ละกัน อีกนิดนึงเลยนะ โอเค ปิดฝา โอเค โอ้โหแน่นเอียด เกือบล้นเนี่ย เสียงดังหน่อยนะทุกคนอุดหู โอเค เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเอาไปใส่แก้วไปใส่แก้วก่อนนะเดี๋ยวเอาแก้วมาตรงนี้ดีกว่า โอ้ยหนูลืมมากะว่าจะใส่เป็นน้ำเย็นอ่ะใส่เป็นน้ำเปล่าอ่ะมันไม่เย็นเลย ไอ้อะ เต็มแก้ว โอเคนะ อุ้ยใส่ผงโกโก้แล้วอร่อยมากเลยอ่ะ ยกระดับขึ้นมาเป็นบานาน่าช็อกโก้ ใช้ได้นะเนี่ย ปกติจะได้จะกินถั่วเหลืองใช่ไหมอันนี้ก็คือกลายเป็นบานาน่าช็อกโก้ มีบานาน่าแล้วก็มีกล้วยแล้วก็มี โคโค่ แซ่บ <laughs> ทุกคนหนูอะเมื่อวานนะกินชานมไข่มุกใช่ปะ แล้วใจสั่นคือแบบกินชานมไข่มุกแล้วใจสั่นคือชีวิตนี้หนูคงกินอะไรที่มันเป็นผลิตภัณฑ์จากชาไม่ได้อีกแล้วนะคะคงต้องกินแต่นมสดแล้วแหละเป็นเด็กมากเลย คือขนาดชาหนูยังกินไม่ได้เลยทุกคนกาแฟก็คือไม่ต้องพูดถึงนะคะกินไม่ได้เลยแบบเลย